สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Deep Dive ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีคำถามยอดฮิตเลยกินมื้อดึกเนี่ย มันอันตรายจริงหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ เป็นคำถามที่เจอประจำเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ คือหลายคนก็รู้สึกผิดแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันแย่ขนาดนั้นจริงไหม แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้บอกว่าผลกระทบมันมีมากกว่าแค่เรื่องน้ำหนักตัวนะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงวิทยาศาสตร์เบื้องหลังเรื่องนี้เลย ว่าทำไมการกินดึกมันถึงส่งผลเสียได้ ตั้งแต่เรื่องนาฬิกาชีวิตเรา ระบบเผาผลาญ
ครับครับ แล้วก็พวกผลกระทบต่อสุขภาพอื่นๆ แล้วก็คงมีคำแนะนำให้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ต้องมีทางออกให้เสมอ
โอเค งั้นเริ่มตรงประเด็นสำคัญเลย ทำไมการกินดึกถึงเป็นปัญหาครับ เห็นว่าเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิต
ใช่ค่ะ หัวใจหลักเลยคือมันไปรบกวนสิ่งที่เรียกว่า นาฬิกาชีวภาพหรือ Circadian Rhythm ของเราเต็มๆเลยค่ะ
นาฬิกาชีวภาพ อธิบายง่าย ๆ คืออะไรครับ
ก็ลองนึกภาพว่าร่างกายเรามีตารางเวลาของมันเองอะค่ะ กลางวันเนี่ยร่างกายจะเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรม การย่อยอาหาร ระบบต่างๆ ตื่นตัว
ครับ
แต่พอตกกลางคืน ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดพักผ่อน ซ่อมแซมตัวเอง เตรียมตัวนอนหลับ
อ๋อ เหมือนมีกะกลางวันกะกลางคืน พอเรากินดึกเข้าไปก็เหมือนกับไปปลุกให้ระบบย่อยอาหารที่ควรจะพักแล้วต้องตื่นมาทำงาน
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพนั้นเลย มันคือภาวะที่เรียกว่า ความไม่สอดคล้องของนาฬิกาชีวิต หรือ circadian misalignment นะคะ
แล้วพอไม่สอดคล้องมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ผลกระทบที่ตามมาก็คือ 1 เลย ระบบย่อยอาหารทำงานได้ไม่ดีเท่าตอนกลางวันค่ะ การดูดซึมสารอาหารก็อาจจะแย่ลงนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมันในเลือดหลังมื้ออาหารดึกเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าปกติ แล้วก็นานกว่าปกติด้วย
อืมหืม
คือระบบเผาผลาญตอนกลางคืนมันช้าลงจริงนะคะ แต่ไม่ได้หยุดนะ
ครับ ช้าลงแต่ไม่หยุด
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องฮอร์โมนค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยฮอร์โมนที่บอกว่าอิ่มแล้ว คือเลปติน มันดันลดลง
เอ้าเหรอครับ
แต่ฮอร์โมนที่บอกว่าหิวจัง คือเกรลิน กลับเพิ่มสูงขึ้น
โห เหมือนร่างกายหลอกให้เราหิวตอนดึกเลยสิครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเลยเป็นเหมือนกับดักที่ทำให้เราอาจจะกินเยอะเกินไปตอนกลางคืนได้ง่าย
น่าสนใจมากครับเรื่องฮอร์โมน แล้วมันมีผลต่อฮอร์โมนตัวอื่นอีกไหมครับพวก growth hormone หรือเมลาโทนินที่ช่วยเรื่องนอนหลับ
ๆ มีผลค่ะ การกินดึกโดยเฉพาะมื้อใหญ่ ๆ หรือของหวานๆเนี่ย มันไปรบกวนการหลั่งโกรทฮอร์โมน ซึ่งปกติจะหลั่งเยอะตอนเราหลับลึกเพื่อซ่อมแซมร่างกาย
ครับ
แล้วก็ไปกวนเมลาโทนินด้วย ซึ่งเมลาโทนินเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยให้ง่วงนะคะ มันยังมีผลต่อการทำงานของอินซูลินด้วย
เอ้าเหรอครับ มันไปเกี่ยวกันได้ยังไง
คือพอเมลาโทนินโดนรบกวน มันอาจจะส่งผลให้เซลล์เราตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดีเท่าเดิม การจัดการน้ำตาลก็เลยแย่ลง
อ๋อ ก็เลยอาจจะเสี่ยงต่อการสะสมไขมันมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการปูทางให้ไขมันสะสมง่ายขึ้นไปอีก
ผลกระทบเรื่องน้ำหนักตัวนี้ชัดเจนเลย มีข้อมูลบอกว่าคนที่กินหลัง3 ทุ่มเสี่ยงน้ำหนักเกินถึง 60%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขค่อนข้างน่าตกใจ หรือถ้ากินเกิน100แคลอรี่ภายใน 2 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ย ความเสี่ยงอ้วนพุ่งไปเกือบ 80%เลยนะคะ
โหเยอะมาก แล้วนอกจากน้ำหนักมีปัญหาระบบย่อยอาหารอื่นๆอีกไหมครับ ที่เจอบ่อย
มีค่ะ ที่ฮิตๆเลยก็คือกรดไหลย้อน แสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย
ๆ อันนี้หลายคนน่าจะเคยเป็น
ใช่ค่ะ เพราะพอกินเสร็จแล้วล้มตัวลงนอนเลยเนี่ย ด้วยแรงโน้มถ่วง มันก็ง่ายที่กรดหรืออาหารจะไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหาร
ครับ
คำแนะนำทั่วไปก็เลยบอกว่า ควรจะเว้นอย่างน้อยสัก 3-4 ชั่วโมงหลังกินมื้อสุดท้ายก่อนเข้านอนนะคะ
3-4 ชั่วโมง ถ้าคนเป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้ว อาจจะต้องนานกว่านั้น
อาจจะค่ะ อาจจะต้องถึง 4 ชั่วโมง หรือบางทีก็ต้องดูประเภทอาหารด้วย ถ้ากินของมันของทอด ก็อาจจะต้องเว้นนานขึ้น
แล้วเรื่องคุณภาพการนอนล่ะครับ กระทบไหม
กระทบแน่นอนค่ะ การที่กระเพาะต้องทำงานหนักตอนเราพยายามจะนอนเนี่ย มันรบกวนการนอนอยู่แล้ว อาจจะทำให้หลับยากขึ้น ตื่นกลางดึกบ่อย และที่สำคัญคือ มันอาจจะไปลดช่วงเวลาของการหลับลึกกับช่วงหลับฝันหรือ REM sleep นะคะ
ซึ่งสองช่วงนี้สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะ REM sleep เนี่ยเป็นช่วงที่สมองเราจัดระเบียบความจำ ประมวลผลอารมณ์ ถ้าโดนรบกวนบ่อยๆ ก็ไม่ดีแน่ค่ะ
ฟังดูแล้วผลกระทบมันเป็นทอดๆเลยนะครับ จากเรื่องกินไปเรื่องนอน ไปเรื่องฮอร์โมน น้ำหนัก แล้วก็เห็นว่าเชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังด้วย
ใช่ค่ะ มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของเบาหวานชนิดที่ 2 โรคหัวใจและหลอดเลือด หรือกลุ่มอาการเมตาบอลิก ซึ่งเป็นกลุ่มของปัจจัยเสี่ยงหลาย ๆ อย่างรวมกัน
ครับ แล้วก็เหมือนว่าคนที่กินดึกมักจะข้ามมื้อเช้าด้วย
มีแนวโน้มค่ะ ซึ่งการข้ามมื้อเช้าก็ยิ่งไปเพิ่มความเสี่ยงเรื่องการควบคุมน้ำหนัก หรือระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่คงที่เข้าไปอีก
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่ก็คงพอมีทางแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
มีทางออกเสมอค่ะ ข่าวดีคือเราปรับได้
มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือ พยายามกินมื้อสุดท้ายให้ห่างจากเวลานอนอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงอย่างที่คุยกันไป
ครับ แล้วก็ลองปรับสมดุลมื้ออาหารดูค่ะ อาจจะเน้นมื้อใหญ่ช่วงเช้ากับกลางวัน แล้วมื้อเย็นก็กินให้เบาลงหน่อย
ลดขนาดมื้อเย็นลง
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ช่วยได้ เช่นไม่ซื้อขนมหรือของหวานที่ไม่ดีต่อสุขภาพมาเก็บไว้ใกล้มือ หรือใกล้มุมพักผ่อน
อ่าฮะ ตัดไฟแต่ต้นลม
ประมาณนั้นค่ะ หรือแปรงฟันหลังอาหารเย็นทันทีเลย เป็นการส่งสัญญาณให้ตัวเองว่า โอเค จบแล้วนะ วันนี้เรื่องกิน
เป็นไอเดียที่ดีค่ะ
หรืออาจจะต้องดูเรื่องการจัดการความเครียดด้วยนะคะ เพราะบางทีความเครียดก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราอยากกินตอนดึก ๆ ได้เหมือนกัน
จริงครับ แต่ มันก็มีข้อยกเว้นหรือกรณีพิเศษไหมคะ เช่น คนที่ทำงานเป็นกะต้องทำงานกลางคืน
อ๋อ ใช่ค่ะ กรณีทำงานกะกลางคืน อันนี้เป็นความท้าทายเลย คือเลี่ยงกินดึกได้ยาก
ครับ
ข้อมูลจาก CDC ของอเมริกา เขาก็แนะนำว่าให้พยายามลดหรือเลี่ยงการกินในช่วงเวลาหลักของการนอนของคนทั่วไป คือช่วงเที่ยงคืนถึง6โมงเช้าให้มากที่สุด
อ๋อ พยายามจำกัดช่วงเวลา ใช่ค่ะ หรือคนที่มีภาวะสุขภาพบางอย่าง เช่น เบาหวานชนิดที่ 1 บางทีคุณหมออาจจะแนะนำให้กินของว่างเล็กน้อยก่อนนอนเพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลตกตอนกลางคืน
ครับผม
แต่ก็มีมุมมองใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะคะ มีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่า การกินของว่างเล็กๆ จริง ๆ นะคะ ประมาณ 150-200 แคลอรี่ ที่เน้นโปรตีนสูงๆ อย่างเคซีน ซึ่งเป็นโปรตีนในนมก่อนนอนเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้ส่งผลเสีย แถมอาจจะมีประโยชน์กับการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อตอนเราหลับด้วยซ้ำ
อ้าว งั้นก็ไม่แย่เสมอไป
ก็อาจจะต้องดูที่ประเภทอาหารและปริมาณมากๆค่ะ คือถ้าเป็นโปรตีนล้วนๆ ปริมาณน้อยๆ อาจจะโอเค แต่ถ้าเป็นเค้กชิ้นใหญ่ๆ หรือไอศครีมถ้วยโตๆ อันนั้นก็คงไม่ดีแน่ๆ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเวลาอย่างเดียว แต่ประเภทอาหาร ปริมาณ แล้วก็สุขภาพของแต่ละคน บริบทต่างๆ ก็สำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การกินมื้อใหญ่หรืออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพใกล้เวลานอนมากเกินไปเนี่ย มันมีความเสี่ยงจริง ๆ เพราะมันรบกวนนาฬิกาชีวิตเรา ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญ ฮอร์โมน การนอน และเพิ่มความเสี่ยงโรคระยะยาวค่ะ
ครับ
แต่ว่าประเภทอาหารปริมาณที่เรากิน และตารางชีวิตหรือสุขภาพของแต่ละคนก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณาร่วมด้วยค่ะ ไม่ได้มีกฎตายตัวแบบเป๊ะๆสำหรับทุกคน
ชัดเจนเลยครับวันนี้ข้อมูลครบถ้วนมาก แต่ พอฟังทั้งหมดแล้ว มันมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว ชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือนอกเหนือจากเรื่องเวลาที่เรากินแล้วเนี่ยไอ้ความสม่ำเสมอของตารางการกินในแต่ละวันของเรานะครับ มันสำคัญแค่ไหน
อืม น่าสนใจค่ะ
คือมันจะช่วยให้นาฬิกาชีวภาพของเราเนี่ยทำงานได้สอดคล้องกันจริงๆไหม แม้ว่าบางที เวลาเข้านอนของเราอาจจะไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องความสม่ำเสมอของกิจวัตรประจำวัน รวมถึงเวลากินเนี่ย ก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ต่อนาฬิกาชีวภาพของเราเลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อได้นะครับ หลังจบ Deep Dive วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูล
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ทุก episode ของเราตั้งใจคัดสรรเนื้อหาคุณภาพ ที่ฟังแล้วได้ทั้งความรู้และมุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะฟังระหว่างเดินทาง พักกินข้าว ก่อนนอน หรือแม้แต่ตอนออกกำลังกาย พอดแคสต์นี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนและเติมความรู้ดีๆ ให้คุณได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ